โอเควันนี้ผมก็จะมาแจกท่ออีก1ใบมันเหลือ1ใบพอดีไงปรับแต่งเสียงตรงนี้ได้นะครับโอเคกิจกรรมในคลิปนี้ก็คือสวัสดีวัยรุ่นล้อสีและสตรีทรงซอนะครับวันนี้เราจะมาอัปเดตเจ้า125บักเจ๊งคันนี้นะครับผมว่าตอนนี้ของแต่งที่ผมใส่ไปทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรบ้างในส่วนของแฮนด์นะครับผมก็จะมีนี่ครับปลอกแฮนด์เดโทน่าครับอันนี้เขาเรียกว่าลายอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนนะครับแล้วก็จะมีอุดปลายแฮนด์นะครับก็จะมีก้านเบรกนะครับทุกคนนี่อ่ะดูเอาและในส่วนของชุดหน้านะครับผมก็จะมีสายเบรกนะครับเป็นของอะไรวะเฮ้ยลืมว่ะเป็นของสวิตเป็นของสวิตนะครับแล้วก็จะมีปั๊มสวิตนะครับหน้าน็อตเพาหน้านะครับผมกึ่งมือนะครับจานเบรกมาดูการเบรกสวิตนะครับผมเป็นประมาณนี้เลยขอบล้อนะครับเป็นขอบล้อบันไซนะทุกคนนะสีแดง125บักเจงคันนี้นะครับก็จะไล่น็อตเลดนะทุกคนนะนี่ก็จะมีน็อตเลดตรงชุดแข้งนะครับชุดแข้งชุดเครื่องนะครับแล้วก็นี่ชุดสีนะครับนี่กล้องนี่ชุดสีอยู่ตรงนี้ตากล้องดูแต่เรายังไม่ไล่ทุกจุดนะทุกคนนะเดี๋ยวรองบก่อนก็จะมีท่อเป็นของชานสปีดนะครับทุกคนก็อาจจะได้ยินเสียงไปแล้วส่วนของโช้คหลังนะครับจะเป็น YS นะครับตัวนี้เป็นงานเทียบแท้แล้วกันนะครับเป็นงาน